เราจะได้เห็น ชัด ในเรื่องของความดีเรื่องของบุญ บาปบุญอะไรเนี่ยความดีความชั่ว เราเมื่อมีสถานการณ์เนี่ยเราจะได้เห็นชัดเลย มีสถานการณ์เราก็ไม่ค่อยได้เห็น ไม่ค่อยได้เห็นหรอก อย่าง ทหารในหลวงพระราชทานบ้าน บ้านนอกดาวมา เอามาให้ทหารที่สุรินทร์เนี่ยทหารที่ ตายในสนามรบ เราได้เห็นนี่ได้เห็นใจของคนไทย นำบ้านนอกดาวมาให้ก่อนเดี๋ยวค่อยสร้างบ้านใหม่ สร้างบ้านใหม่ให้ นี่ว่า น้ำใจของคนไทย หรือว่าไอ้ความมีมนุษยธรรม ของคนไทยเขาใช้ ถูกที่ใช้ถูกทาง ใช้ถูกที่ใช้ถูกทาง ไม่ได้เอามาใช้แบบสเปะสปะมั่วๆไป เป็นลักษณะนั้น มันแสดงให้เห็นว่าคนไทยเขาไม่ทิ้งกันหรอกไม่ทิ้งกันเด็ดขาดเลยนะ เพียงแต่เรา ให้ตั้งตนอยู่ในคุณงามความดีเท่านั้นแหละ ทำหน้าที่ให้ถูกต้อง ทำหน้าที่ให้ถูกต้อง ขอให้เราเป็นคนดีจริงๆเถอะ ทั้งกาย ทั้งวาจาแล้วก็ทั้งใจ มันเป็นอย่างนั้น แล้วมันจะ อยู่ไปได้อยู่ร่วมกันกับคนไทยได้ ถ้าเราไม่ดี ไม่มีคุณสมบัติของคนดีนี่ก็ถูกทิ้งเหมือนกันนะ พวกไทยด้วยกันก็ทิ้งกันเหมือนกัน คำว่าทิ้งเนี่ยหมายความว่าปล่อยให้เป็นไป ปล่อยให้เป็นไปตามกรรมเท่านั้นเนี่ย คือปล่อยให้เป็นไปตามตัวบทแล้วก็กฎหมาย เราก็ต้องรับเอา ในสิ่งที่เรา คิดนะ ก็ทำ ทำตามความคิดนี่นะ ตามหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาเนี่ยท่านเตือนอยู่ตลอดนะเออ เตือนตลอด ให้ระมัดระวัง ว่าความคิดของเราเนี่ยมันทำลายตัวของเรา อยู่ตลอดเวลานะ มันรังแก ไม่อยากจะพูด อยากไม่ถูกพูดกันว่าความคิดมันทำลายของเรา แต่ว่ามันจะรังแกเราอยู่ตลอดนะเนี่ย รังแกเรา จิตใจนะพูดถึงจิตใจเนี่ยมันไม่มีใครมารังแกเราหรอก นี่ไอ้ความคิดนี่แหละอาการของตัวเองที่ คือกิริยาอาการของตัวเองที่แสดงออกไปมันจะกลับมารังแก รังแกตัวเอง แล้วใครจะช่วยเราได้ ขนาดเรายังรังแกตัวเราเองเรายังไม่รักตัวเองเนี่ยนะ ไม่มีใครช่วยเราได้ ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกรรม ปล่อยให้เป็นไปตามกรรม เข้าเวรแล้วก็รับ เราต่อไป เรื่อยนี่ ก็อยากกล่าวขอบคุณอนุโมทนาคุณโยมจากทางโคราช ของมาอยู่ ฝากของมาให้ ตัวนี้ไม่มีโอกาสไม่มีเวลาที่จะมายังฝากเอาไว้อยู่ เนี่ยก็ฝากของมา แล้ว ทางกรุงเทพลูกศิษย์ทางกรุงเทพยังฝากมาให้ ฝาก ฝากน้ำมาให้ ทางโคราชก็ฝากน้ำมาให้ลูกนึงลูกน้ำ ลูกที่มีน้ำแหลมๆ ทุเรียนฝากทุเรียนเข้ามาให้ ในป่านี่แหละ ขอโปรดจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลนั่นแหละดี พูดถึงในด้านจิตใจเนี่ยเออก็พอช่วยกันได้อยู่ ในในความเป็นพระจิตใจของพระเนี่ยช่วยผู้อื่นได้ทางด้านจิตใจ ทางด้านจิตใจ ทางด้านกำลังใจเนี่ยช่วยได้อยู่ เพียงแต่เราให้มันศึกษา ศึกษาเรื่องของตัวเอง ดูตัวเองไปเรื่อยๆเนี่ย ให้รู้ว่าอะไรมันเป็นอะไร นะ ว่าจิตใจของเราในขณะนี้เวลานี้มันมีความรู้สึกยังไง เมื่อมันได้รู้ได้เห็น ได้รับทราบแล้วมันเป็นยังไง มีความรู้สึกยังไงมีความรู้สึกยังไงให้ดูตัวเองว่ามันเป็นอย่างนั้น อย่างเช่นขณะนี้มันรู้สึกว่าดีใจ ในขณะนี้รู้สึกว่ามันไม่พอใจมันเสียใจอะไรอย่างนี้ให้รู้ตัวของตัวเลยได้ นะ ตัว แล้วก็ดูให้ทัน ดูให้ทันสร้างกำลังใจของตัวเองสร้างสติให้มีกำลังมากๆมันจะได้รู้ได้ว่าตัวเองกำลังเป็นอะไร รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี่มันเป็นอะไรมันเป็นอารมณ์ก็บอกตัวเองว่ามันเป็นอารมณ์ ขนาดน้ำตาจะไหลอยู่แล้วล่ะเออมันมีความสลดใจสังเวชใจ มีความเมตตาสงสารบางทีก็ทำให้เกิดน้ำตาไหลได้เหมือนกัน พอให้รู้บอกตัวเองเลยว่านี่สิ่งกำลังเกิดขึ้นในเวลานี้มันเป็นอารมณ์ มันเป็นเพียงอารมณ์เท่านั้นแหละ มันไม่อยู่ ได้ละเรื่องมันก็หายไป ขอให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็ง เหมือนกับเพื่อนสหธรรมิกพระภิกษุด้วยกันเออ ที่อาจารย์เก่งสอข้าเก่ง ท่านเป็นพระขี้โรค เที่ยวเข้าจะโรงพยาบาลนั่นแหละเออสุขภาพของท่านไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แต่จิตใจของท่านเนี่ยมีกำลังนะเข้มแข็ง ท่านมีจิตใจที่เข้มแข็ง คือท่านอยู่รวมกันได้อยู่กับโลกได้ อยู่กับกายอยู่กับกายที่แสนจะขี้โรคเนี่ยท่านอยู่ได้อยู่ของท่านได้ ปีนี้รู้สึกว่าจะอยู่ทางภาคเหนือนั่นแหละอยู่ภาคเหนือ ใช่ไหม ถ้าผู้ภาวนาแล้วก็เออไม่ค่อย เป็นห่วงเป็นใยอะไรกันเท่าไหร่ ในด้านจิตใจนะ จิตใจมันก็จะคล้ายๆกันกับเรา เราและเขาเขาและเราเนี่ยนะ มันจะคล้ายๆกันแทบทุกรูปนะพระ ปฏิบัติพระภาวนาเนี่ย เมื่อเผชิญเหตุแล้ว เมื่อเผชิญเหตุ ใจย่อมมีหลักมีเกณฑ์มีพละแล้วก็มีกำลัง ร่างกายนี่ ใจคงจะไปเป็น เจ้าของกาย คงไปยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของกาย มากจนจิตใจพลอยเป็นทุกข์ เป็นสุขไปด้วยกับเรื่องของกาย คงพอจะแยกกันได้ แยกกันได้ มันเวียนว่ายตายเกิดอยู่ซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่อย่างเงี้ยเพราะมันติดอยู่กับธาตุ ติดกับธาตุเนี่ยมันแฝงกันอยู่ในธาตุมันติดกัน มันจึงได้เล่ละเหเล่ร่อนหาที่สิ้นสุดไม่ได้ ไม่ได้ ไอ้ขั้นนี้เราแยก แยกกันเนี่ยภาวนาจนติด กับกายมันแยกกันเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องที่ว่า สาหัสพอสมควร สาหัสพอสมควรเลยอย่างมาก มากจริงๆที่จะแยก ออกให้มันอยู่ใคร ระหว่างกายเวทนาจิตธรรม แยก แยกกันออก ไม่ใช่รู้เพียงแต่รู้ แล้วมันจะจบมันไม่ใช่นะ รู้แล้วก็ต้องลงมือทำด้วย ในความหมาย มันเป็นอย่างนั้น รู้แล้วเราก็ต้องลงมือทำ ลงมือประพฤติลงมือปฏิบัติ ทำไปตามหลักและวิธีที่ครูบาอาจารย์ท่านทำกันมานั่นแหละ อย่างเช่นองค์หลวงปู่มั่นสร้างสร้างพระเออให้รู้จักกับพระนิพพานเนี่ยมาก มากมายหลายองค์เลยหลายรูปเลย แสดงให้เห็นถึงวิธีการของท่านวิธีทำของท่านนั้น ใช้ได้ ควรที่จะเอามาพินิจพิจารณา ตาม ทำทำ เพราะหลักการก็ไม่ใช่ยากลำบากอะไรเท่าไหร่นะ ก็ฝึกจิตใจให้มันสงบโดยอาศัยอารมณ์ของสมถะนะ เบื้องต้น อารมณ์ของสมถะ ทำให้จิตมันสงบลงให้มันนิ่งลงไปได้บ้าง ให้มันสงบนิ่ง จนจิตใจมีปิติมาหล่อเลี้ยงจิตใจมีอารมณ์ที่ดี อารมณ์ของปิติเนี่ยก็เรียกว่าเป็นอารมณ์ที่ดี ทำให้จิตใจดี ไม่โหยหาอารมณ์เท่าไหร่ถ้าจิตเป็นสมาธิมันนิ่ง เมื่อเอามาทำงานเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็จะอยู่กับสิ่งนั้นได้นาน เมื่อเราอบรมจิตใจ จนนิ่งแล้วนะมีความนิ่งหรือเป็นสมาธิบ้างมีสติใหญ่ควบคุมได้ เนี่ย เราก็มาชี้สอนสอนจิตให้มารู้จักกาย รู้จักความจริงตามความเป็นจริงของร่างกายนี้ ใช่ ว่าเป็นสิ่งที่มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนหรอกมันเปลี่ยนแปลงได้ มันโตเร็วเด็กสังเกตดูเด็กเดี๋ยวก็โตเลยโตเร็ว แป๊บเดียวเดี๋ยวก็มี ความเฒ่าชราแก่ชราให้เราได้เห็น อยู่งั้น เราต้องสอนจิตใจของเราต้องสอน เมื่อเห็นเด็กก็ต้องสอนเขาให้เห็นคนแก่ด้วย ไปถึงคนแก่ ว่าอีกไม่นานเดี๋ยวก็ต้องแก่เห็นคนสวย คนงามอะไรอย่างนี้ เราก็ต้องสอนสอนให้มันเห็นความจริง ของสิ่งที่ถูกรู้ถูกเห็น ใจเราก็จะได้มีกำลัง ใจนี่สำคัญมากถ้าใจไม่มีกำลังใจอ่อนแอแล้วก็ ใจขาดธรรม ควบคุม คุ้มครอง ขาดสติ นี่แหละ ความหมายจะเป็นอย่างนั้นถ้าขาดสติคุ้มครองแล้ว เมื่อประสบ เมื่อประสบกับและสถานการณ์แล้วจะมีความโอ้ รู้สึกวุ่นวายฟุ้งซ่านมั่งเอะอะโวยวาย เออนิ่งไม่ได้เลย หมายความว่าจิตใจมันก็สั่นไหวไปกับสถานการณ์ อยู่อย่างนั้นมันนิ่งเลย ใจในลักษณะนี้เป็นทุกข์ น่าสงสารมาก น่าสงสาร ช่วยเหลืออะไรตัวเองแทบไม่ได้เลย เป็นอย่างนั้น ถ้าสติดีเนี่ย สติ แน่นหนามั่นคงเนี่ย ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ละ ไม่เอะอะโวยวาย จนเกินเหตุ เนี่ยมันอยู่ได้ อยู่ได้ เพราะฉะนั้นเราเราต่างเราท่านท่านเนี่ยทุกคนนั่นแหละมันจะไม่ต่างกันหรอก ไม่ต่างกันเท่าไหร่จะมีความรู้สึก ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ไอ้ที่ไม่ต่างกันนะ ล้วนแล้วก็ มีแต่ความโลภความโกรธความหลงเนี่ยคล้ายๆกันส่วนมากเลย ส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้น มันจึงกลายเป็น ยังกลายเป็นบุคคล ที่น่ากลัวน่ากลัวมากเลย น่ากลัวมาก ยัง ยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ ยังไม่จัดว่าเป็นคนดี ยังไม่จัดเป็นคนดี ยังจัดเป็นคนที่ไม่น่าไว้วางใจ อารมณ์ของความโกรธเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วย่อมบังคับ ให้เราเนี่ยทำอะไรได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ ถ้ามันโกรธขึ้นมาแล้ว มันจะแสดงออกถึงความรุนแรง แสดงออกไปในทาง รุนแรง ไม่รอบคอบ ไม่รอบคอบปัญหามันจึงเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ระงับดับยากด้วยเมื่อระงับดับ ไม่ได้แล้วจะขยายเป็นวงกว้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสร้างความเดือดร้อนให้ทั้งตัวเองแล้วก็ผู้อื่น ต้นสายปลายเหตุมันไม่ใช่ว่าคนนั้นไม่ดี คนนี่มันดีหมดทุกคนแล้วนะ เหตุที่ว่ามันดีมากและไม่ดีมากมันเป็นเพราะอารมณ์นี่แหละ อารมณ์ของความโลภโกรธหลงนี่มันครอบงำ ครอบงำ ศาสนาเกิดมาก็เพื่อสิ่งนี้ คำสอนของพระพุทธเจ้านะ เพื่อสอนจิตใจอบรมจิตใจให้ ให้มันห่างไกล จากความโลภความโกรธความหลง คำว่าห่างไกลนั่นหมายความว่าทำให้มันบรรเทาเบาบางลงไป เบาบางลงไป โดยการเนี่ยสร้างคุณงามความดีทำบุญให้ทาน เสียสละแบบ นี้เพื่อ ตัดทอนพละกำลังของความโลภ ตัด ตัดกำลังของความโลภของความเสียดายความเห็นแก่ตัว นี่คือไอ้ความหมายที่ท่านทำไมถึงบอกให้เราให้ทาน พยายามเสียสละแบ่งปันเจ้าของ สิ่งของให้ทานบ้าง เพื่อระงับ อารมณ์ ทางฝ่ายที่มันไม่ดี ถ้าความโลภเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่าได้มากๆแล้วมันจะดี ถ้าเมื่อไม่ได้ขึ้นมาแล้วมันจะโกรธ มีแต่จะเอาจะเอา เมื่อโกรธแล้วมันก็ทำอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เดือดร้อนหมด ตั้งแต่ในครอบครัวไปจนถึงระดับประเทศ เหตุของพวกกิเลสเนี่ยมันไม่ค่อยไม่มีคุณไม่มีประโยชน์อะไรกับจิตใจของมนุษย์เลยมีแต่โทษอย่างเดียวล้วนๆเลย โทษล้วนๆ เป็นอย่างนั้น เรื่องราวว่าที่มันจะทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายเนี่ยมีมากมายนะ มากมายหรือเรียกว่าภัยอันตรายที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มาก กับเรื่องของคนเนี่ยนะเกิดมาเป็นคนเกิดมามันเป็นมนุษย์นี่นี่ ทั้งฝ่ายโลกฝ่ายธรรมทั้งฆราวาสแล้วก็นักบวช นัก นี่เป็นเหมือนกัน อันนี้ ไอ้ผู้ที่ดูแลและบริหารก็เลยพยายามที่จะต้องสร้างกฎสร้างระเบียบอะไรขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อจะเอามาแก้ปัญหาคิดว่ามันเป็นปัญหา เออเออใช่ ออกมาเรื่อยๆแต่มันแก้ไปได้หรอก แก้ไปได้ นี่มันจะมีจำกัดขอบเขตของพระจะพวกพระภิกษุสงฆ์ เลือกพระหน่อย จะตรวจสอบเรื่องการเงินของพระ นี่ดิเออ ตรวจสอบเรื่องเงิน พระและวัดในประเทศไทยเนี่ยนะพระที่มีเงินมากๆวัดที่มีเงินและมากๆเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยมันมีไม่กี่วัดหรอกในประเทศไทยเนี่ย มีไม่กี่วัด ที่นอกนั้นแล้วเนี่ยมันส่วนมากก็ไม่ค่อยจะมี แล้วติดตามข่าวนะสังเกตดูในเขตจังหวัดอุบลศรีสะเกษเนี่ยที่ โยมเข้าพรรษาโยมก็ต้องภาวนาบางวัดนะโยมภาวนา ค่าไฟตลอดพรรษานี่ พอเข้าพรรษาแล้ว บางคนก็งดเหล้าเข้าพรรษา แต่มีโยมเนี่ยเนี่ยเออ เข้าพรรษาขึ้นมาแล้วปวารณาค่าไฟ ค่าไฟ พรรษาหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่ วัดบ้านนอกมันใช้ไฟมากไม่มากเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นี่จะมาตรวจสอบเงิน เพอๆในตรวจสอบจริงใจจริงๆเขามันส่วนมากเนี่ยจะเจอแต่วัดเป็นหนี้เขา เป็นหนี้ เป็นหนี้ค่าปูน อิฐหินปูนทรายเขาในกระเบื้อง อะไรพวกนี้นะ เมื่อตรวจสอบไปเจอวัดเป็นหนี้เราจะช่วยพระวัดใช้หนี้บ้างนะช่วยพระใช้หนี้บ้างไหม อะไรบ้างไหมอย่างนี้ ดูเรื่องราวเถอะไอ้เรื่องคำว่าโลกโลกเนี่ย มันไม่มีความสงบสุขหรอก ไม่มี ขอให้มันเข้าใจไอ้เรื่องโลกเป็นยังไงธรรมเป็นยังไง แล้วเราก็เลือกเอาสิเลือกเอา เราจะทำยังไงกับใจของเราถ้าเราจะดูแลจิตใจของเราให้มันได้รับความสงบ ร่มเย็นขึ้นมาน่ะนะ ร่มเย็นเข้ามาเนี่ยนะ เราก็จะต้องรู้โลกแล้วก็ปล่อยให้เขาไป นี่ออกมาโลกก็เป็นของโลกไปแต่จิตใจของเรา มันเข้าเข้าหาธรรมเข้าหา หาบุญหากุศล อย่างนี้เรานำพาลูกหลานของเรา ไปในทิศทาง ที่ดีงาม ที่ดีงามเกิดประโยชน์ต่อจิตใจ เราไม่ต้องช่วยตัวเราเองเท่านั้นแหละ ไม่ได้หรอกยากลำบากมาก เพราะอะไร ธรรมดาไอ้คนเนี่ยก็ไม่ชอบใครมาบอกมาสอนเท่าไหร่นะ เป็นเหมือนกันนะแม้กระทั่งลูกตาก็ เป็นเหมือนกันอย่างนั้น ไม่ค่อยชอบพอใจ มันก็เลยเลือกนะต้องเลือก เลือกเป็นบุคคล หาครูบาอาจารย์เนี่ยนะ เลือกเป็นบุคคล เพราะคนเนี่ยมันยอมกันเป็นบางคน คิดว่าเรายอมไหน เหตุที่ยอมกันก็มันเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งละเออเห็นความประพฤติ กิริยามารยาท เห็นการทำ มันก็เกิดความพึงพอใจเกิดความศรัทธาเกิดความเลื่อมใส แต่ไงมันก็ยอมได้ละ จะบอกจะพูดจะแนะนำอะไรเราก็พอใจที่จะทำตาม พอใจที่จะฝึกหัดตัวเองนั่นแหละทำตามท่านก็คือเอาคำสอนของท่านมาฝึกตัวเอง ฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆพอนานเข้านานเข้ามันก็ค่อยเป็นนิสัยของตัวเองมาเนี่ย นิสัยเก่านิสัยเดิมๆก็ค่อยเปลี่ยนออกไป หายออกไปมีนิสัยใหม่ขึ้นมานี่เออ เป็นนิสัยใหม่ขึ้นมาเป็นนิสัยที่รู้มันปลอดภัย ปลอดภัยในตัวเองนะ คือปลอดภัยจาก อารมณ์ของตัวเองเนี่ยมันเกิดใจของตัวเอง เรียกว่าปลอดภัย ปลอดภัยจากความคิดไม่ปล่อยให้ความคิด ของตัวเองเนี่ยกลับมารังแกตัวเองได้เออ อย่างนี้หมายความความหมายนะนะ คือมันเมื่อประสบกับเรื่องราวต่างๆนานา อย่างเหตุการณ์และสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น พอรับทราบข่าว ก็ไม่ได้เอาข่าวหรือเอาเรื่องราวอันนั้นมาคิด ทำให้เกิดอารมณ์ ซึ่งเป็นอันตรายกับตัวเองไม่ว่าอารมณ์ดีหรืออารมณ์ไม่ดี ในลักษณะนี้แหละ ที่ใช้คำว่า ความคิด มันรังแกตัวเอง มันกลับมารังแกตัวเอง เราจะต้องประพฤติปฏิบัติฝึกหัดจิตใจของเราอบรมจิตใจของเราจน ความคิด มันรังแกเราไม่ได้ ความคิดที่มันจะกลับมาทำร้ายเราไม่ได้ เพราะไอ้ความคิดมันก็คิดออกไปจากจิตนี่แหละ มันสมมุติออกไปจากจิตนี่ที่ สมมุติออกไป ออกไปเพื่อหาอารมณ์กลับมาหาหาจิตเองนี่นะเอามาให้จิตเอง เออ มันเป็นของมันลักษณะนั้น ไอ้ขบวนการไอ้เรื่องของจิต และเรื่องของอารมณ์ มันเป็นในลักษณะนี้ มันจึงทำได้ยาก มันรู้ตัวของตัวได้ยากว่าจิตมันเอากิริยาอาการของตัวเองบังตัวเองเขาไว้ ให้สังเกตดูว่าคนส่วนมากเนี่ยจะ ไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องของตัวเองเท่าไหร่ จะบังตัวเองปิดบังตัวเองเขาไว้ หรือเรียกอีกอย่างคือว่าเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัว ไม่ยอม เปิดเผย ของตัวเองได้เท่าไหร่หรอก เพราะอะไรความจริง แล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องตัวเองอยู่แล้ว มันบังได้ยังไงเออ อะไรเป็นผู้บัง ก็ คือความไม่รู้ ความไม่รู้แล้วมันบังตัวเองซะ ทำไงจึงจะให้มันรู้เราก็ต้องศึกษาเลยละเอาวิชาทางพุทธศาสนาเลยที่ เอาศีลสมาธิปัญญาหรือทานศีลภาวนาเนี่ยละเอามาอบรมจิตใจ ให้จิตของเรามันมีความรู้ซะ มีความรู้ รู้เรื่องของตัวเองนี่แหละเออ ถ้าปลอดภัยก็ปลอดภัยจากเรื่องของตัวเอง ไม่ใช่เรื่องของผู้อื่น เรื่องผู้อื่น ศึกษายาก ศึกษายากเพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมมันจึงไม่มี ไม่มีวันจบ ถ้าลงลงมือทำแล้วก็ทำกันไปเรื่อยๆอยู่อย่างนี้แหละเราก็ทำลงไปเรื่อยๆอย่าไปคิดว่ามันจะจบมันเวลานั้นเวลานี้แล้วมันจะจบ นะอย่าไปคิดอย่างนั้น อย่าไปคิดอย่างนั้น เราจะต้องทำไปเรื่อยๆดูแล คุ้มครอง แล้วก็รักษาจิตใจของเราไปเรื่อยๆสร้างมันขึ้นมา เออสร้างขึ้นมาสอนจิตใจของเราให้มันละ เมื่อมันละแล้วก็รักษาไว้อย่าให้มันจับเข้ามาอีกให้มันปล่อยไป ให้มันปล่อยให้มันปล่อยมือไป แล้วก็คอยดูแลมันอย่าให้มันจับอีกอย่าให้มันจับอารมณ์นะความหมาย เราจะต้องทำของเราอยู่ในลักษณะนี้แหละ เราต้องทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆอย่าไปคิดพยายามจะที่จะแสวงหาสิ่งที่ดีกว่าเลยมันไม่มีอะไรที่ดีกว่ากันหรอก มันมันพอๆกันนั่นแหละพอๆกัน หาจุดยืนให้ได้หาที่ยืนให้ได้ หาจุดยืนหาที่ยืนของเราให้ได้แล้วก็อยู่ไปอย่างนั้นแหละ อยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆกิจวัตรประจำวันมันมีไม่มากหรอกไม่มีไม่มาก เพียงแต่เราจะไปหาเอาเข้ามาเท่านั้นเอง เรื่องราวทั้งหลายมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เอาออกเอาออกจากใจ เรื่อยๆมีไม่ว่ามีเรื่องอะไรมันเกิดที่ใจนี่ออกไปเลยอย่าให้มันกลับเข้ามาอีก อยู่อย่างนี้หนักเลย ตามที่พูดให้ฟังในมันเป็นมันเป็นเรื่องที่หนักมากเลย หนักใจเลยมันทำได้ยาก มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น มันไม่มีรูปมันเป็นอรูป เป็นอรูปมันเป็นสิ่งที่ไม่มีรูป ความหมายของมันเป็นไปในลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้หลวงตาก็พูดแบบนี้แหละเออพูด แบบนี้พูดไปเรื่อยๆส่งข่าวให้คนใจดีนั่นแหละ ให้คนใจดีที่ส่งสิ่งสิ่ง ส่งสิ่งฝากสิ่งของส่งเข้ามาให้ถึงในสวนสันติโพธิญาณเนี่ยถึงอยู่ไกลกันก็ส่งกันมาได้ ส่งเข้ามาได้ส่งเข้ามาทนุบำรุง เออส่งเข้ามาทำ บำรุง ร่างกายของผู้ปฏิบัตินะ ก็อยู่ได้ด้วยอาหารเท่านี้ละไม่มากเท่าไหร่ละ ไม่มากไม่น้อย อยู่ได้เพื่อการประพฤติปฏิบัติ ไปวันวันนึงแต่เช้าจนมืด จนมืดจนแจ้งก็อยู่ในการปฏิบัติจิตใจของ ตัวเองเท่านั้นเลยเท่านั้น ไม่มีอย่างอื่น